ครับช่วยกันรับช่วยกันส่งนะไอเสียงอีล้อโบด้วยอวยชัยให้เจ้าภาพร่วมกันนะ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยว ที่หลัง เชิญเลยครับป๋าอาบน้ำเลยฮะ ป๋าเดินนู้นเลยครับ
ท่านนักแสดงนะครับศิลปินอาวุโสหนึ่งท่านนะครับ นะครับเป็นศิลปินแห่งชาติเช่นกันนะครับวันนี้ให้เกียรติมาแล้ว ยินดีนะครับปลื้มอกปลื้มใจไปกับเจ้าภาพ
มาทันพอดีเวลาพอดีเลย
โอ้โหโชคดีมาก
ที่จะบวช
แล้ว
วันนี้พี่มาทวงลูกชายที่คืนนะ
แม่ไปยืนข้างพี่เหมียว แม่มายืนนี่ พี่กันพี่บอลคุณแม่มาค่ะมาค่ะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เวลาพอดีเป๊ะเลย กำลังจะไปห่มผ้าพอดีตกผ้า
เราบอกแล้วค่ะ
ด้วยกับพอแล้ว
พี่พอ